สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ จับฉ่ายนะคะ จับฉ่ายเห็ดหูหนูนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ในกระทะของเรานี้นะคะ เปิดไฟนิดนะคะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ ประมาณสัก5ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ จับฉ่ายนะคะ เห็ดหัวหนูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนนิดนะคะนี่ค่ะนี่เป็นน้ำมันของเรานะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ มันจะกระเด็นค่ะ ต้องยืนค่ะ เอาละค่ะ กระทะร้อนนะคะ เห็ดหัวหนูค่ะ20 ดอกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ดอกไม้จีนนะคะ20 ดอกค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสของเรานะคะดูค่ะ นะคะในนี้ก็จะมี ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ เกลือ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เต้าเจี้ยวค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ผัดให้หอมค่ะ นะคะ เร่งไฟนิดก็ได้นะคะ <laughs> อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ จับฉ่ายบ้านเรามีหลายสูตรนะคะ <laughs> สูตรนี้ก็อร่อยค่ะ นะคะ จากนั้นก็ผักที่สุกยากนะคะไชเท้าค่ะ ไชเท้าสักน่าจะประมาณสัก50 กรัมนะคะไชเท้า นะคะ โดยประมาณนะคะ สุกยากๆใส่ไปก่อนค่ะ จับแปะ ผักกาดขาวค่ะผักกาดขาวนะคะ5กลีบผักกลีบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ ผักกะหล่ำนะคะ กะหล่ำสัก100 กรัมค่ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ ให้หอมนะคะ ให้นุ่มๆนะคะ เอาเนี่ย เขาเรียกว่า ผักนี้ค่ะ ให้นุ่มค่ะ นะคะ พอนุ่มๆค่ะนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ จับฉ่ายบ้านเราอร่อยทุกสูตรนะคะ เพราะว่าผักที่เราเลือกมานะ สดใหม่ค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นก็ใส่คะน้านะคะ คะน้าวันนี้คะน้ามาไกลค่ะ จับฉ่ายนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะที่ลงไปเนี่ยผักกาดขาวนะคะ มาจากสวนเพชรบุรีนะคะ วันนี้ แล้วก็ กะหล่ำก็เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าคะน้าวันนี้มาจากสวนกระทุ่มแบนค่ะ นะคะ ข้างบ้านเราเขามีสวนอยู่กระทุ่มแบนนะคะ คะน้า100 กรัมนะคะ เขาก็เก็บมาฝากค่ะที่สวนเขาปลูกเยอะค่ะ เป็นผักธรรมชาตินะคะไร้สารค่ะใส่ลงไปค่ะอร่อยค่ะผักสดๆนะคะ ทุกอย่างต้องสดใหม่ค่ะถึงจะอร่อยค่ะ เห็ดหูหนูของเราก็สดใหม่นะคะเห็ดหูหนูนี่กินแล้วดีไหมคะดีค่ะ บำรุงปอดนะคะ แล้วก็ผักทุกอย่างเนี่ยก็จะมีวิตามินมากมายนะคะโดยเฉพาะคะน้าเนี่ยนะคะคะน้าก็จะมีแคลเซียมเยอะค่ะนอกจากนั้นก็จะมีวิตามินอีกมากมายนะคะลองไปหาดูนะคะ จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ นี้นะคะปรุงรสนะคะเอาประมาณนี้นะคะ เอาประมาณนี้นะคะ ใครชอบรสอย่างไงก็ใส่ไปได้ค่ะบางคนอาจจะชอบพริกนะคะก็ใส่ไปได้ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ นะคะจากนั้นเราจะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำให้ท่วมผักค่ะ น้ำนี้ต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะกับข้าวเราจะอยู่ได้ทนนะคะ เติมให้ท่วมผักก็จะประมาณสัก4ถ้วยนะคะ ประมาณ4ถ้วยจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาเดือดสัก2พุ่งนะคะ สำหรับคนที่ชอบเปื่อยๆก็นานได้ค่ะ ใส่ให้ท่วมผักค่ะนะคะ ปล่อยให้เดือดนะคะ ปล่อยให้เดือดค่ะ อัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ลองทำดูนะคะแล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวปล่อยให้สักเดือดสัก5 นาทีนะคะเราจะปิดฝานะคะ ปิดฝาก่อนนะคะ <laughs> นี่คือฝาของเราค่ะ <laughs> ปิดลงไปค่ะช่วยเขาหน่อยค่ะช่วยให้เขาเดือดเร็วขึ้นนะคะ เดือด2พุ่งก็พอนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟค่ะรอสักครู่นะคะ การทำอาหารให้อร่อยนะคะเราพูดหลายครั้งแล้วนะคะคุยนิดนึงค่ะ สนทนานิดนะคะขณะที่รอผักเดือดการจะทำอาหารให้อร่อยนะคะทุกอย่างจะต้องสดใหม่นะคะ ไม่ว่าจะผักไม่ว่าจะหมูกุ้งปลาอะไรแล้วแต่นะคะ วันนี้เป็นอาหารที่มีผักล้วนๆแล้วก็มีเห็ดค่ะมีโปรตีนนะคะโปรตีนจากเห็ดนะคะ ดอกไม้จีนนี่ก็กินแล้วดีไหมคะดีค่ะ บางคนก็เรียกดอกไม้จีนบางคนก็เรียกดอกแคนะคะมีหลายสูตรนะคะ ดอกแคกับดอกไม้จีนเป็นที่รู้จักกันนะคะแต่บ้านเราเนี่ยก็จะเรียกว่า ดอกไม้จีนค่ะ นะคะ บางท่านก็จะเรียกว่าดอกแคค่ะ นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าไง ความนิยมค่ะ เวลาชิมนี้เราก็จะชิมรส ก็เรียกว่า ชิมรสเค็มนะคะแต่ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็เติมน้ำตาลได้ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผักก็หวานอยู่แล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะผักของเราสดใหม่นะคะเวลาลงกระทะแล้วจะอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามค่ะนะคะ ให้เขาเดือดสักนิดหนึ่ง คือผักที่สดนะเวลาลงน้ำแล้วจะมีความรู้สึกว่าใสเขียวนะคะ นี่ค่ะดูน้ำของเรา ชิมสักนิดนะคะชิมด้วยกันนะคะ ชิมด้วยกันสักนิดค่ะ ชิมด้วยกันค่ะจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนน้ำผักจะหวานมาก ละค่ะเดือดอย่างนี้นะคะแล้วก็เคี่ยวไปสัก2 พุ่งนะคะใช้ได้ค่ะ นะคะสำหรับวันนี้การทำจับฉ่ายนะคะ จับฉ่ายเห็ดหูหนูนะคะ อร่อยนะคะก็สำเร็จลงแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และติดตามให้เราค่ะ นะคะ ที่สำคัญเราชอบคนติดตามค่ะ ขณะนี้คนติดตามเราก็เยอะพอสมควรแล้วค่ะใกล้ถึงหลักชัยแล้วค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวไปสัก10 นาทีนะคะสวัสดีค่ะ